เกรท วอลล์ มอเตอร์เผยโฉม All New HAVAL H6 Hybrid SUV ครั้งแรกของโลก พร้อมขนทัพรถยนต์ไฟฟ้า และนวัตกรรมยานยนต์แห่งอนาคต จัดแสดงในงานมอเตอร์โชว์ 2021 พร้อมกับโชว์ตัวรถยนต์ต้นแบบ Concept H รวมถึงการจัดแสดงรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็นไฮไลท์ในขณะนี้ก็คือ ORA Good Cat และ ORA Black Cat สำหรับรถยนต์ต้นแบบ Concept H เปิดตัวครั้งแรกในโลกที่งาน Autocar 2020 ที่ประเทศอินเดีย โดยเป็นรถต้นแบบ SUV ของ HAVAL ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ เสริมความโดดเด่นด้วยไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์พิเศษ และมาพร้อมล้ออลลอยขนาด 19 นิ้ว และไฟท้ายรูปตัว T ภายในจัดเต็มกับเทคโนโลยีอันล้ำสมัย ระบบ Infotainment หน้าจอสัมผัส แบบ Freestanding และ Touchpad ที่ด้านหน้าและบริเวณประตูสำหรับควบคุมฟังก์ชันการทำงาน และระบบความปลอดภัยต่างๆสำหรับรถยนต์รุ่นแรกที่ทาง Great Wall ภูมิใจเสนอก็คือ HAVAL H6 Hybrid SUV ที่จะเปิดตัวทำตลาดเป็นรุ่นแรกในประเทศไทย ที่จะมาพร้อมกับนวัตกรรมและเทคโนโลยีอันทันสมัย ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่น โดยมาพร้อมระบบขับเคลื่อน 2 ล้อ กับเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเทอร์โบ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังสูงสุด 130 กิโลวัตต์ 243 แรงม้า กับแรงบิด 530 นิวตันเมตร สำหรับมิติตัวถังของ H6 ตัวนี้จะมีความกว้างและยาวอยู่ที่ 1,886 และ 4,653 มิลลิเมตร ความสูงนั้นอยู่ที่ 1,724 มิลลิเมตร โดยมีระยะฐานล้ออยู่ที่ 2,738 มิลลิเมตร โดยมาพร้อมล้อขนาด 19 นิ้ว โดยเมื่อดูจากมิติตัวถังแล้ว จะถือว่า H6 เป็นรถ SUV ที่มีขนาดใหญ่เมื่อเทียบกับรถในคลาสเดียวกัน HAVAL H6 Hybrid SUV จะมาพร้อมกับ Life Plus ระบบอัจฉริยะที่ตอบสนองความต้องการในทุกเส้นทางและการขับขี่ ด้วย L2 ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติเลเวล 2 มาพร้อม 22 ฟังก์ชัน ที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยจอดอัตโนมัติ 3 รูปแบบทำงานด้วยกล้อง 360 องศา และเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกที่สามารถค้นหาที่จอด และคำนวณพื้นที่ได้อย่างแม่นยำ ระบบช่วยถอยหลังอัตโนมัติ เป็นระบบที่สามารถจดจำเส้นทางต่างๆ ด้วยความเร็วต่ำไม่เกิน 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถถอยหลังกลับในเส้นทางเดิมได้ระยะทางถึง 50 เมตร ระบบช่วยการหลีกเลี่ยงเข้าใกล้รถใหญ่จากทางด้านข้าง โดยจะเป็นระบบที่ช่วยตรวจจับรถขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกในเลนติดกัน โดยช่วยรักษาระยะห่างระหว่างขับผ่าน ที่ทำให้การเร่งแซงทำได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้น Intelligent เวอร์ชัน 3.5 ระบบอัจฉริยะที่ช่วยสร้างประสบการณ์การขับขี่ที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบตอบโต้ด้วยเสียง ระบบอินเทอร์เน็ตอัจฉริยะ รวมไปถึงระบบหน้าจออัจฉริยะที่ช่วยเชื่อมต่อและค้นหาข้อมูลการเดินทางได้อย่างชาญฉลาด โฟต้าระบบอัปเกรดโปรแกรมออนไลน์ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นกับการอัปเกรดเฟิร์มแวร์ที่ทำได้เองผ่านระบบออนไลน์ โดยไม่จำเป็นต้องเข้าสู่บริการ IQ4 ระบบชิปอัจฉริยะที่ประมวลผลได้อย่างรวดเร็ว สามารถประมวลภาพจากกล้องหลาย ๆ ตัวได้ในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีและการออกแบบอันล้ำสมัย ไม่ว่าจะเป็นระบบ GWM LEMON Hybrid DHT ที่ HAVAL H6 ใช้เป็นแพลตฟอร์ม ทำให้มีสมรรถนะสูง รวมถึงความปลอดภัยสูง และน้ำหนักเบา โดย HAVAL H6 Hybrid SUV จะเปิดตัวและเปิดจองในประเทศไทย ภายในไตรมาส 2 ของปีนี้ รุ่นต่อมาที่ทาง Great Wall นำมาจัดแสดงโชว์ก็คือ ORA Good Cat รถยนต์ไฟฟ้าที่เป็นกระแสอยู่ในขณะนี้ ด้วยดีไซน์แบบ retro futuristic โดดเด่นด้วยไฟหน้าทรงกลมแบบ Intelligent Multi LED มาพร้อมหลังคา panoramic sunroof ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว โดย ORA Good Cat จะมาพร้อมแพลตฟอร์ม GWM LEMON ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ที่สามารถวิ่งในระยะไกลสูงสุดถึง 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ORA Good Cat ยังมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยอัจฉริยะมากมาย รวมถึงเทคโนโลยีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ บนทางตรงและทางแยก ระบบช่วยเตือนเมื่อเสี่ยงต่อการถูกชนด้านหลัง ระบบช่วยเตือนและเบรกเมื่อมีรถในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง ระบบสั่งการเชื่อมต่อและสั่งงานอัจฉริยะ ที่สามารถสั่งการด้วยเสียง รวมถึงการควบคุมรถจากระยะไกล มากันที่รถยนต์ไฟฟ้าขนาดกระทัดรัด ORA Black Cat ด้วยรูปโฉมภายนอกที่น่ารัก สะกดทุกสายตา โดดเด่นด้วยไฟหน้าและไฟท้ายทรงกลม ผสมผสานดีไซน์คลาสสิก ตกแต่งด้วยสี two-tone พร้อมห้องโดยสารที่กว้างขวางสะดวกสบาย พร้อมด้วยเทคโนโลยีสร้างความสะดวกสบายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจอมัลติมีเดียขนาด 9 นิ้ว ที่ต่อเชื่อมระบบการสั่งการด้วยเสียง รวมถึงพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และเทคโนโลยีช่วยการขับขี่ต่างๆ มากมาย โดย ORA Black Cat สามารถวิ่งทำระยะทางสูงสุดได้ที่ 300 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และไฮไลท์อีกรุ่นหนึ่งก็คือ รถกระบะไฟฟ้า POER EV รถกระบะที่ออกแบบมาเพื่อขับเคลื่อนด้วยพลังไฟฟ้าโดยเฉพาะ โดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบสปอร์ต ด้วยไฟท้ายโฉบเฉี่ยว รวมถึงมีเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยต่างๆ มาอย่างครบครัน โดย POER EV จะขับเคลื่อนด้วยกำลังมอเตอร์ไฟฟ้า 204 แรงม้า กับแรงบิด 300 นิวตันเมตร โดยสามารถวิ่งทำระยะทางได้ไกลสุด 375 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ซึ่งตอนนี้ยังเป็นเพียงแค่ concept car และมีแผนที่จะนำมาจำหน่ายในเร็วๆนี้ สามารถเยี่ยมชมรถยนต์ไฟฟ้า พร้อมนวัตกรรมและเทคโนโลยีอันทันสมัย จาก เกรท วอลล์ มอเตอร์ ในงานมอเตอร์โชว์ 2021 ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 4 เมษายน 2564 ณ Impact Challenger Hall เมืองทองธานี